นินทากับสรรเสริญ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก และคนไม่ถูกสรรเสริญเลยก็ไม่มีในโลกเช่นเดียวกัน เรื่องการใช้กำลังสมาธิจิตใจด้านของอภิญญานี่ไงล่ะ ถ้าอะไรมันจริง คนเราถ้าพูดจริงแล้ว เขายังนินทาว่าร้าย เราก็ถือว่าคนที่นินทาว่าร้ายนั้น เขาไม่ต้องการความจริง และคำสรรเสริญก็เหมือนกัน อย่าสนใจ คำสรรเสริญไม่มีความหมาย การนินทาว่าร้ายก็ปราศจากประโยชน์ ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่านินทาปสังสา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นินทาและสรรเสริญ เป็นโลกธรรมดา คือเป็นธรรมดาของโลก เราเกิดมาในโลกแล้วจะพ้นการนินทาและสรรเสริญไปไม่ได้เลย ดูตัวอย่างองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ถูกด่ามากกว่าพวกเราทั้งหมดในกาลบางครั้ง มีพราหมณ์มาด่าต่อหน้าพระองค์ ต่อหน้าพระที่มาประชุมเป็นพัน ต่อหน้าประชาชนที่มาประชุมกันเป็นพัน แต่องค์สมเด็จพระควันทรงฟังเขาด่าเฉยๆ พอเขาด่าจบ พระพุทธเจ้าไม่เถียง เขาบอกพระสมณะโคดม แกแพ้ข้าแล้ว สมเด็จพระประทีปแก้วจึงได้ถามเขาว่า แพ้ตรงไหน เขาก็บอกว่า ข้าด่าแก แกไม่เถียงข้านี่ สมเด็จพระมหามุนีจึงได้ตรัสว่า พราหมณ์เอ๋ย ฉันคิดว่าคนใดโกรธฉันและก็ด่าฉัน ถ้าฉันโกรธคนนั้นแล้วก็ด่าคนนั้นตอบ ฉันจะเป็นคนเลวกว่าคนนั้น ที่สุดพราหมณ์คนนั้นก็ยอมจำนนเพราะเป็นคนมีปัญญา นั่งกระโยงยกมือไหว้องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกล่าวว่า ภาษิตของท่านซึ้งใจเหมือนกับหงายของคว่ำขึ้นมารับน้ำฝน แล้วพราหมณ์ก็ขอบวชในศาสนาขององค์สมเด็จพระทศพล ในที่สุดท่านก็เป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นขอจงจำไว้ว่าถ้าการนินทาและสรรเสริญเกิดขึ้น ขอจงทำใจเฉยๆ เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้เพราะนินทาและสรรเสริญไม่ใช่ของดี มันเลวทั้งสองอย่าง นินทาก็เลว สรรเสริญก็เลว จงปล่อยนินทาและสรรเสริญไปตามสภาพของมัน เขานินทาว่าเราเลว ถ้าเราเป็นคนดี มันก็เลวไปไม่ได้ ถ้าเราเป็นคนเลว เขาสรรเสริญว่าเราเป็นคนดีก็ดีไปไม่ได้ ใครจะด่าเท่าไหร่ เท่าไหร่ ชาตินี้เขาก็ยังไม่ลงอเวจี แต่ทว่าชาตินี้นั้นเขามีอเวจีอยู่ในใจแล้วนั่นไง มีแต่ความทรุดโทรม มีแต่ความหายนะให้เราถือคติว่า อะไรก็ตาม ถ้าใครส่งมาให้เรา เราขอถือว่าของสิ่งนั้นจงถึงเขาด้วย ถ้าใครปรารถนาดีกับเรา เราก็ตั้งใจคิดว่า ปูชโก ละภะเต ปูชัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนบูชาย่อมได้การบูชาตอบ วันทโก ปตินวันทนัง ผู้ไหว้ย่อมได้ไหว้ตอบ เมื่อเขาสรรเสริญเรา ก็ขอให้คำสรรเสริญของเขา หรือความหวังดีของเราจงถึงเขาด้วย ถ้าเขาประสงค์ร้ายแก่เรา เราก็ถือว่าเราไม่รับ ปล่อยให้มันหล่นอยู่ข้างหน้าแทน หนึ่งในบทความคำสอนของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ที่ได้เคยสวดพิจารณาการปฏิบัติธรรมให้ฟังมาแล้ว ขอให้ทุกท่านอย่าได้ยึดติดกับนินทาหรือสรรเสริญเลย สาธุ